อืม เฮ้ยพี่น้องเด้อ ก้อยปลาก้อยปลาตัวนี้ คักอีหลี เดี๋ยวสิบอกไปภาษาญี่ปุ่นนี่ภาษาญี่ปุ่นนี่อูมามิเด้บ้านเฮานี่โอ้แซ่บคักอีหลี อืม อืม
ไปนะ
ลงดิเบิ่ง เออเออลงจังซี่ เออชุดติ้งชุดติ้งมานี่
จุปาก
แซ่บๆพี่น้องนี่มื้อนี้เฮาสิ ก้อยป้าป้ายังนี่คำ
ปะเครื่อง
ปลาเคิ่ง บ่แม่น
พยังอุปขาว
ปลาข้าวปลาข้าว นี่ ได้ปลาข้าวมาพี่น้องตอนนั้นยังเป็นๆอยู่พี่น้องมัน อันใต้ของยานี่ เดี๋ยวเฮาสิ ซอยซอย ซอยแบบจุ่มซอยจุ่มน้ำแล้วก็ สิลาบก็แซ่บก้อยก็แซ่บพี่น้อง อันนี้ ป้ายังคำปลาข้าวแม่นบ่ ซอยจุ่มพี่น้องซอยสดก็แซ่บใส่ไข่มดแดงเออไข่มดแดงหั่งมดแดงโอ้สุดยอดนี่ ปลาข้าว มื้อเช้านี่ยังเป็นอยู่มื้อเช้านี่พี่น้อง อันนี้มันตายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาซอย นี่ เดี๋ยวสิมาซอย โอ้มีหลายอย่าง ผักหญ้าพี่เบิด พริกล้อนี่ ต้องมีพริกล้อน้ำ แซ่บ พริกกะปี้หรือว่าปีมา เฮ็ดแบบนี้เอาจากแซ่บพี่น้อง สดๆโลด แบบปลาแดดสดๆโลด นี่ แบบสบายๆ นี่เขาเขาพี่น้องเอ้ย นี่เขานี่หอย นี่ซูชิ เขาอันนั้นหั่นไปตอนแบบสีเลยพี่น้อง ที่แบบซูชิเลยแบบบ่จักว่าซูชิเอาไปเลยนี่ เอาสีเลยโลดแซ่บ มาจุ่มน้ำ จุ่มแล้วก็ คั่นใส่อันนั้น แดง ตัวนี้เฮาสิ เฮาสิก้อย เฮาสิก้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาข้างนั้นเฮาสิอันนั้นโกโก้ ข้างนั้นเฮาสิจุ่ม เป็นแฟนสวยสวยเขาสิเขาสิก้อยนะสมมติก้อยแล้วก็ใส่ ในเติมมันนะจำหนึ่ง ด้วยในจีมันกูก่อนก็ได้ เราบ่ไล่ปาดแบบหัวมันนี่เขาจะเอาต้มต้มน้ำซุป ต้มน้ำซุป นี่ เดี๋ยวข้างนั้นเขาสิ จุ่ม ข้างนี้เขาสิก้อย ใส่บดแดง แซ่บๆมื้อนี้ ใส่บักนาวน้ำเลยกันหมูแดงน้ำ บด เอาใส่เลยไปหมอมใส่ก่อน พอแล้วได้แล้วจะเอามาใส่เลย นี่หาหมูแดงพี่น้องเขาสิคั่นอีก คั่นนิบๆโลดค่อยๆค่อยๆ โอ้หมูแดงแม่หมูแดงหมูเมียตัวนี้เนาะ หางไหมหางไหม หางใหญ่ นี่นี่ส่งนี่ นี่เบิ่งกัน โอ้
อุ๊ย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 โอ้ย
คอยเศร้าคอยเศร้า ให้มันอันนั้น หางใหญ่ดูนะ โปใส่โปใส่ แม่เบิดอ่ะ แม่มัน โอ้โหลองนะแต่มันมีอะไรนั่นนะ มันว่าหัวแห้งแล้วมันมีอะไรเหี่ยเออจับถั่วมึงขัดใส่นี่แม่มันจะให้มันแม่มันตาย
อืม
เอาใช่ไหม
โอ้หมูแดงโอ้ยนี่คักอีหลีตัวนี้
นี่ ค่อยๆลงอย่างมีขี้เหงื่อ
โอ้คักอีหลีน้องเอ้ย โอ้ ทั้งเจ็บทั้งคันโอ้ไข่ลาย
ค่อยๆมันจะมีขี้ฝุ่น
อืม โอ้ยอันนี้ก็พอแล้ว
นี่
เฮ้ย
อืม เอาขันขันใส่อันนั้น ขันใส่ปลาเลย เออค่อยๆเศร้าอันนั้น
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เบิ้ง
โอ้ย คักอีหลี ทั้งเจ็บทั้งแสบ
ทั้งอันนั้น ข้าวคั่ว หอมปอม ใช่น้ำปลาใช่น้ำปลา
อ้าว
มันปลาใส่ใส่น้ำ ขั้นอันนั้นหมูแดงแล้วกัน แซ่บๆเดี๋ยวเฮาสิมาตัวนี้เฮาสิมา ขั้นป้านี่แหละพี่น้องเอ้ยดิบๆตัวนี้ นี่ แบบอยู่อยู่หน้านี่แซ่บ โอ้พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ ขันป้าอันนี้ ขันป้าใส่ขันปลาข้าวใส่หมูแดงอันนี้ก็ซาซิมิแม่นบ่สนใจ อันนี้ซาซิมิ ปลาข้าว นี่สดๆเลยพี่น้องเอ้ยได้มาสดๆบางเช้านี่
โอ้ลองชิมดู
ขันหมูแดงสมคักแน่ นี่ โอ้ อืม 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 เอาเหรอ
ได้เด้อ ปลาข้าวมานี่ก้อยปลาข้าว
ก่อน
อืม
พูดได้ไหม นั่งดีๆนะ โอ้ย
อืม
โอ้หอมมากเนี่ยเว้ย
เออ อืม เออ โอ้คักอีหลีนี่สมคัก
หอมปี
อืม อร่อย
อืม
เฮ้ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กำลังลงมือเลยนี่ อืม
จริงเหรอ
อืมอีกลอง อืม ตัวน้ำมันเหาะน้ำพี่น้องฮะ โอ้ครับครับครับ เบิร์จะลองกิน บ่เคยกินจากเทื่อเลยพี่น้องเลย
ซาซิมิอยู่ไฮอยู่นะ
อืม เดี๋ยว
จุ่มไหมตอนมัน
อืม
ดอกจุกๆนะ เนาะ ผักเราผักแห้ง
อืมสินค้าวิลีพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
โอ้แข็งกระเดยเลย
แจ่ว
แจ่วมักนาวนี่
แจ่วมักนาวนี่
อืม อืม
ลวกหลายลวกโดนนี่มันเปื่อย
อื ม
เขาลวกโดนมันเปื่อยเด้
อืม
ผักกระแยงน้ำ สด โอ้
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย
ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย
ครับเด้อ
แต่
ครั้งแรกไอ้ได้กินนี่ครั้งแรกเลยนี่โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้
อืม อืม อ่อนด้วยสิบ้าง
อืม
อืม
โอ้ย นี่พันผักกระแยง โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ โอ้คนตัวเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม ครับ
อืม อืม อืมเอ้ย
แจ่ว
อืมเนาะ
ตัวดำหอม ไปใช่เด้อ โอ้ยแห้ง
โอ้ เกาะเอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกพรำๆอยู่เดียวนี่โอ้คักเลย
อืม มาตัว
อืม ก้อยตัวนี้ก้อยโอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม คักเลย
มันโดดสามันอันนั้นเดียว
แก้มักลิ้นไม้เผา
มันโดดสานั่น
อืม
นี่เนาะ เรื่องสม
อืม เขาก็นำลำด้วยพี่น้องเอ้ย ทั้งขมทั้งขม
อู้ขักเลย น้ำซุปโอ้พี่น้อง
น้ำ
นี่ตัวจุ่มโอ้นี่ฮะจุ่มฮะไปสดสดป้าสดสดป้ายังป้า
ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าว
แม่นป่ะ
อืม
อืมสดสดเลยนั่น
ครั้งแรกเลยได้กินจิ้มจุ่มปลาข้าวพี่น้องเอ้ยโอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยนี่สุดยอดเลยซีนเบิ่งซีนเนื้อมันนี่แข็งขาวสุดๆเลยนี่โอ้คักๆเด้อพี่น้องเด้อมามามา
โอ้โหฮะเนื้อนุ่มเลยเนาะ
อื มอืม
อืมเบื่อเอาครับอันนี้เนาะบรรยากาศฝนตกแดดออกนกกระจอกออกจากรัง
เฮ้ยพี่น้องหมุดแดงยังไตอยู่เลยหมุดแดงอยู่ได้เด้อโอ้คักคักอืมอืมอืมแกงพริกร้อนอืมอ๋อ
เอาจุ่มชิมใช่ไหม
อืม
จุ่มชิมใช่
อืมเอาลงเลยพี่น้องให้หมอลงเนื้อแน่นๆโอ้ยเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนื้อตัวนี้ก้อยนี่โอ้คักอะไรเนี่ยอืมอืมจะมักลิ้นไหมอืมอืม
น้ำเขือ
อืมอืม
โอ้นี่อืมเอาดาดจุ่มเอาฮะ
โอ้ย
โอ้เผ็ดดีเนาะแจ่วเนาะ
อืม
มันเป็นแจ่วพริกผง แจ่วพริกผงนี่เผ็ดคัก มันคือแจ่วซีฟู้ด
ถึงเผ็ดถึงฮ้อนพี่น้องแต่ว่าแซ่บสุดๆเลยนี่
หอนเลย เนื้อนุ่มมาดีเว้ย
อืม ไปไปกินสิได้ติดใจ ครั้งแรกเลยนี่สุดๆเลยนี่ อืม อืม อ่ะ ฮ้อน
เนี่ยแบบ นี่ไง กินขาดก่อน เนื้อมันแบบขาว เอาดาดเอา
เบิ่งเนื้อไหมพี่น้อง เด้งไอ้ลี่รอเบิ่งคักเด้อ ซ้ำเนื้อซ้ำไอ้ หนังหมูหนังหมูอืมเบิ่ง
หมูแดงสด ก้อยป้านี่แซ่บเลย
มาเร็วเด้อ มันฮ้อนพี่น้องเป่าก่อน
ไปยังจิ๊บ คนฮอด
อืม
โอ้น้ำซุปแซ่บเลยบอกเลย
อืม
ใส่ไม่ทำไมเนี่ย
ดัง ดังไผ่ใส่อันไม้ได้พี่น้อง ทานบ่มี เนื้อป้าไปจุ่มใส่น้ำ ต้มผักกระแยงเขาก็ดีขนาดพี่น้องเอ้ย หอมหวาน เนื้อป้าก็ดี โอ้ยขวัญนี่น้อย อืม
แบบว่า เนื้อแบบนุ่มเลยเนาะก้อยป้าเนี่ย
อืม สุดๆเลย เบิ้งในพี่น้องมันเด้งเนี่ย โอ้ โห เบิ้งแจว แจวมังนาวบ้านเฮานี่แหละบ่แม่นแจวซีฟู้ด โอ้ย
อืมจับตาผม
โอ้ยเป่าก่อนพี่น้องฮ้อนหลาย
ก่อน
อืม อืม โอ้ย ขอกันอีกที
อูดตัวเองนะบาดเนี่ย
โอ้ย เหือแตกเหือแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลองข้อกันพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันเด้งเลยเนาะ เนื้อมันเด้งเลยสดเลยเลย สดเลย
ป้าถึงมองเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ย อืม ครับ
ปล่อยป้าแซ่บ
อืม เฮ้ยพี่น้องเด้อ ก้อยป้าก้อยป้าตัวนี้ คักอีหลี เดี๋ยวสิบอกไปภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นนี่อูมามิเด้บ้านเฮานี่โอ้แซ่บคักอีหลี อืม อืม อืมครับ อืม กินกับมารินใหม่เขาใกล้ดี อืม
ให้ดูอ่อนนี่ ไม่บ้า
อืม
ซอยใส่อ่า
กินแบบ
โอ้ย เจอพริกรอ อืม จุดิบก็ได้ แต่ว่ามันบ่ได้ขันมดแดงบ่ได้ขันสมส่วนแสบ
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยข้าวเดียวหนึ่งข้าวอีหลี ปลานี่ข้าวอีหลีปลานี่เด้อ ข้าวเดียวเบิด อืม คักคัก อืมน้ำมะเขือ อืม
เหลือแต่กะ
อืม
เหลือแต่กะบาดนี้พี่น้องเอ้ย สองข้างเลย แพ้หลับทราบ
อืม อูมามิอูมามิภาษาญี่ปุ่นนะอูมามิเด้อ ภาษาอีสานโอ้ยจะแม่นแซ่บคักอีหลีพี่น้อง อืม อืม อืม
ยังหลายตอนนะ อ้ายหอนๆเลย ผักกระแยง เนื้อปลามันนุ่ม โอ้ย สุดยอดเลย เจอแจวสมมันกันหัวไอ้ ปลาตัว
เมื่อยคีบเลยพี่น้องสดเอ้าบาดนี่ อืม
หวานไร
ยอดความแซ่บ สดเอ้าบาดนี่ อืม นี่ มักเล่นน้ำพี่น้อง ผักกระแยงมักเล่นเบิ่งเนื้อปลา สุดๆเลย
อืม
อืม อืม
อันนี้หางมันเนี่ยเอาไปต้มน้ำซุปสด
อืม
แซ่บ โอ้เนาะ นี่ซองแท้
คุณเบิดพี่น้องเอ้ย
อ่าทั่ว
ความแซ่บ อืม
นุ่มมะลิเนาะ
อ่า ใส่ละตอน จนเบิดพี่น้องเอ้ย จนบ่เหลือ
โอ้โหเบิด แก้วก็เตอะ
อืม ปลาใส่
คำสุดท้ายได้ดิคำสุดท้ายได้ดิ
เบิดอะไรพี่น้องคำเดียวนี่ได้นี่ได้ อืม เป่าก่อนพี่น้องมันห่อน อืม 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 อืม
เบิดคักบาดนี้โอเคพี่น้องพอกันไหมพี่น้องเอ้ย เหลือแต่นี่บาดนี้ สุดยอดอีหลี โอ้แซ่บคักเดี๋ยวพอกันเมนูข้างหน้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ